ที่ชอบมากเลยนะก็คือเราอะได้ช่วยให้คนไข้มองเห็นดีขึ้นน่ะ
ใช่
คนไข้ก็มีแต่แบบมีความสุขที่มาเจอเรา
วันหยุดเราวันหยุดมีไหมจัง
มี
วันหยุดมีนะคะเราขอแก้ความเชื่อว่าชีวิตหมอเนี่ยทำงานไม่มีวันหยุดเลยไม่จริงนะคะแล้วถามว่าเครียดไหมคือน้องหลายคนกังวลว่าเครียดกับฟ้องร้อง
โอ้ ย นี่จะเป็นห้องเลเซอร์จริงๆแล้วเครื่องนี้น่าจะ20 ล้าน
20 ล้าน สวัสดีค่ะน้องๆค่ะก็วันนี้นะคะไม่ต้องแปลกใจนะคะวันนี้ลงจากรถมาแล้วนะคะเรามาอยู่ที่นี่ค่ะน้องศูนย์เลสิกสุวรรณภูมินะคะโรงพยาบาลจุฬารัตน์1ค่ะนะคะวันนี้นะคะพี่ก็ตั้งใจมาสัมภาษณ์นะคะจักษุแพทย์เพื่อนจุฬานะคะเราจบจุฬารุ่นเดียวกันนะคะนางเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกระจกตาเป็นจักษุแพทย์เรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขกระจกตาเลยสายตากระจกตาเนี่ยนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาเจอกันนะคะคนนี้ค่ะนี่นะคะหมอยุ้ยค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์หมอยุ้ยกันนะคะนางน่าจะรอห้องตรวจละเดี๋ยวเราไปเจอนางดีกว่านะคะไป สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่น้องๆนะคะวันนี้นะคะพี่เวียนก็พามาที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์1ค่ะศูนย์เลสิกสุวรรณภูมินะคะเพิ่นว่าตอนสมัยเราเรียนใช่ไหมลูกนะตอนเรียนชีวะเนี่ยบทประสาทสมองนะคะมันจะมีเกี่ยวกับโรคตานะคะแล้วก็น้องหลายคนจะถามเยอะมากว่าพี่คะหมอตาคืออะไรหมอตาเป็นยากไหมแล้วก็หมอตาทำงานยังไงถ้าอยากเป็นหมอตาต้องทำยังไงนะคะวันนี้พี่ก็เลยจัดให้ค่ะนะคะวันนี้พี่มากับหมอยุ้ยค่ะ
สวัสดีค่ะอู้ตาย
สวัสดีค่ะ หมอยุ้ยเนี่ยแนะนำก่อนหมอยุ้ยเนี่ยเก่งมากเป็นอาจารย์โรงเรียนแพทย์ด้วยแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทพี่ตั้งแต่สมัยเรียนเตรียมอุดมนะคะแล้วเราก็มาอยู่หมอจุฬาด้วยกันนะคะหมอยุ้ยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีเพื่อน ถูก ค่ะหมอยุ้ยนะคะแพทย์หญิงวัฒนีศรีภวาสกุลค่ะก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นหมอตาที่เชี่ยวชาญเรื่องกระจกตาและเลสิกค่ะก็มีประจำอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์1ด้วยจริงๆก็มีอีกหลายโรงพยาบาลเลยค่ะโรงพยาบาลชั้นนำทั้งนั้น
ใช่เห็นไหมเพื่อนฉันสำคัญเป็นลูกอาจารย์แพทย์ด้วยนี่นะคะแต่เขาเป็นตัวจริงเจ้าแม่แห่งวงการเลสิกนี่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะมาต้องมาเจอคนนี้งั้นถามคนนี้เลยก็แล้วกันถ้าหมอตาเนี่ยอาชีพเป็นยังไงแล้วก็ถ้าอยากจะเป็นหมอตาเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไง
ขอบคุณค่ะ หมอตาเป็นหมอที่แบบดูอวัยวะแค่นี้เองอะ ส่วนน้อยมากที่เหลือในร่างกายเราศึกษาหมดแล้วอะเราแทบไม่ค่อยดูแต่ว่าเป็นสาขาที่ตั้งแต่ทำงานมารู้สึกว่าเป็นสาขาที่ balance ในแง่ที่ว่าเป็นการรักษาทั้งแบบใช้ยาแล้วก็ผ่าตัดแล้วรวมถึงเทคโนโลยีอะมีอุปกรณ์ gadget ใหม่ๆมีเทคโนโลยีพัฒนาขึ้นแบบเยอะมากเป็นสาขาที่ถ้าใครไม่ได้แบบโห ชอบที่จะคิดกว้างๆทั่วตัวแบบ medicine เป็นหมออายุรกรรม หรือว่าจะต้องไปอยู่ในห้องผ่าตัดทั้งวันยืนหลาย ๆ ชั่วโมงแบบโอ้โหฟินอยู่ในห้องผ่าตัดอย่างเงี้ย ตาเป็นตัวเลือกที่ดีเลย เนื่องจากว่ามีทั้ง 2 ส่วนประกอบกันนะคะ โดยที่ มี7สาขาย่อยนะ
7สาขาย่อยเลย
ใช่ โดยที่แต่ละสาขาย่อยก็จะมีลักษณะที่ต่างกันอีก เป็นต้นว่าบางคนไม่ชอบผ่าตัดเท่าไหร่ ชอบออกแนว medicine หน่อยก็จะเป็น
ใช้ยา
หมอต้อหิน หรือว่าหมอตาอักเสบ
อย่างหมอยุ้ยนี่คือเป็น
Cornea and Refractive
Cornea
คือกระจกตาแล้วก็การแก้ไขสายตาผิดปกติ ที่ถ้าจะรู้จักเลยคือแบบเลสิก
เลสิก
ทำเลสิกแต่เลสิกเป็นแค่หนึ่งในงานของกระจกตานะ ยังมีตระกูลเปลี่ยนกระจกตา เมื่อกี้เพิ่งคุยพี่เวียนบอกว่ากระจกตาน้องๆต้องรู้ว่ามันเป็นส่วนเดียวของตาที่เปลี่ยนได้
ใช่เปลี่ยนได้โดยไม่มีแบบว่าเลือดมาเลี้ยงเพราะฉะนั้นก็สามารถโยกจากใครไปให้ใครก็ได้ใช่ไหมก็คือตายแล้วบริจาคกระจกตากระจกตาน้องก็ใช้เปลี่ยนได้
ใช่ส่วนนั้นก็ดูเหมือนกัน มีกลุ่มตาแห้งที่เป็นโรคแบบโอ้ยเดี๋ยวนี้ใช้จอเยอะเป็นกันเยอะขึ้นมาก
dry eye ถูกไหม
ใช่หรือว่าโรคกลุ่มแบบต้อเนื้อก้อนที่รอบเปลือกตา ก็คือชั้นนอกสุดโค้ดนอกสุดที่พี่วิเวียนสอนคือ cornea sclera ยุ้ยดูแค่โค้ดนี้
อ๋อนี่ความเฉพาะทางมีคนแซวว่าตาซ้ายหรือตาขวา
ไม่
<laughs> สองตานะคะสองข้างนะคะทีนี้กว่าจะมาเป็นหมอตาต้องถามยุ้ยเพราะว่าการเป็นหมอตาเนี่ยเริ่มต้นยังไงนะเราจบเตรียมมาด้วยกันถูกไหมถ้าหมอยุ้ยก็คือจบหมอจุฬากับเรา
ใช่รุ่นเดียวกัน
ก็คือใกล้คือต้องเรียนจุฬา6 ปี
ใช่
เรียนหมออะเรียนหมอ6 ปีก่อนหมอทั่วไป6 ปีก่อนแล้วจากนั้นทำไงต่อนะคะ
โอ้ track ยุ้ยจะไม่เหมือนกับปกติ track ยุ้ยจะเป็นไปเรียนเป็นแพทย์ใช้ทุนเลย4 ปี ก็คือไปอยู่ที่หนึ่ง4 ปีของยุ้ยไปม.ขอนแก่นไปศรีนครินทร์
ไปใช้ทุนเฉพาะทาง
ใช่ก็คือมี intern ปีแรกที่ต้องไป
ปีแรก
แล้วก็หลังจากนั้นอีก4 ปีคือเรียนเฉพาะทาง
เรียนเฉพาะทางได้เลย
แล้วก็สอบตรงนั้นเลย
ใช้เวลาประมาณกี่ปีนะ
5 ปีรวม
5 ปีก็คือเพิ่มพูนทักษะ1 ปี
ใช่
แล้วก็เรียนเฉพาะทางอีก4 ปีรวมใช้ทุนไปในนั้นเลย
ใช่
อ๋อเพราะฉะนั้นจบเฉพาะทางตามมาแล้ว
แต่จะมี track ปกติถ้าน้องๆสนใจส่วนใหญ่จะเป็น track นี้มากกว่าคือการใช้ทุนก่อน3 ปี
ถ้าเป็น track ปกติคือใช้ทุน3 ปี
ใช่
แล้วก็
2 ปี1 ปีไม่ได้มันไม่ใช่สาขาขาดแคลนเป็นสาขาแข่งขันสูง
สาขาแข่งขันสูงคือสาขาแข่งขันสูงคือต้องใช้ทุนครบ3 ปีแล้วค่อยกลับมาเรียนต่ออีก
3 ปี
อีก3 ปีรวมเป็น6 ปีแต่หมอยุ้ยใช้มัน5 ปี
แต่ยังไม่จบนะนี่เป็นหมอตาทั่วไปน้องๆก็รู้ว่าอย่างหมอที่ทำงานส่วนใหญ่จะเป็นเฉพาะทางหมดแล้วอ่ะมันไม่ได้แบบเป็นทั่วไปแล้วมีที่ทำงานที่หมายถึงว่าเรารู้สึกว่าเราแบบตอบโจทย์ไง
ใช่
เรียนเฉพาะทางเนี่ยก็1-2 ปีเป็นอนุสาขา
อนุสาขาหรือสาขาคือเป็นการเรียนต่ออีกต่อยอดไปอีก
ใช่
ถูกไหมคะเราเรียกว่าแพทย์ประจำบ้านต่อยอดใช่ไหม
ใช่
หรือ fellow นะคะ fellow ถ้าช่วงเรียนเฉพาะทางเขาเรียก resident ถูกไหมถ้าต่อยอดเรียกว่า fellow ถูกไหมคะอีกกี่ปีนะของยุ้ย
ปีเดียว
ปีเดียวก็คือ
มันมี1หรือ2
1ถึง2ของยุ้ยเป็น cornea กับ refractive ก็ปีเดียว
ใช่
นะจากนั้นหมอยุ้ยก็จะเชี่ยวชาญเรื่องเกี่ยวกับเลสิก
ถูก
แก้ไขสายตาเลย
ใช่แล้ว
นะคะถามนิดนึงว่าจบมาแล้วคุณภาพชีวิตหมอตาดีไหมคือมีคนชอบบอกว่าหมอเหนื่อยหนักถูกไหมคือหมอบางสาขามันก็ไม่ได้เหนื่อยไม่ได้หนักต้องถามก่อนว่าเอาจากเจ้าตัวเลยว่างานหนักไหมเครียดไหม อะไรอย่างเงี้ย
ไม่หนักมากนะ มันหมายถึงว่าคุณภาพชีวิตดี
คุณภาพชีวิตดีถูกไหมคะ
ตรงที่ เอาง่ายๆเลยคนไข้ตามันไม่ได้ด่วน
ไม่ด่วนเหมือนกันไม่ด่วน
ฉะนั้นไม่ด่วนไม่ in general นะ
in general ใช่ไหมคือไม่ด่วนมาก
ไม่ด่วนเว้นแต่อยู่เวรถ้าเป็นคนยังรับเวรอยู่ก็จะเป็นฉุกเฉินตาแตกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แต่โดยทั่วไปไม่แปลว่าเราสามารถจัดการเวลาได้
อืม
ลงคิวผ่าตัดแล้วก็อุ้ยมันรอได้จัดการได้อะเอางี้
จัดการได้พูดง่าย
ฉะนั้นพอไม่ด่วนเราก็ manage เวลาได้
ไม่เหนื่อยเวลาได้คือไม่ด่วน งานหนักไหมหนักไหมแบบอยู่ข้ามวันข้ามคืนเลยไหมเหมือนที่เขาบอกกันว่าหมอต้องอยู่เวรข้ามวันข้ามคืนอะไรเงี้ย
โนเวรหมอตาก็คือต้องฉุกเฉินจริงแล้วมันไม่ได้แบบมีทุกวันขนาดนั้นขึ้นอยู่กับสถานที่ที่เราอยู่ด้วยแหละ
ไม่มีเนาะ อืม อืม ใช
ถ้าเราอยู่ในที่ที่ไม่ได้มีเคสแบบนั้นก็จะน้อยค่ะ
่ อ่า
แล้วก็ลักษณะงานเนี่ยคนไข้อ่ะเอาจริงคือพี่ชอบมากเลยนะก็คือเราอ่ะได้ช่วยให้คนไข้อะมองเห็นดีขึ้นน่ะ
ใช
คน่ไข้ก็มีแต่แบบมีความสุขที่มาเจอเราอ่ะ
อ่าอ่า
มันเหมือนกับเราให้โลกใบใหม่เขาอ่ะ
อืมอืม
คิดดูสิไม่ว่าจะเป็นทำเลสิกหรือว่าเปลี่ยนต้อกระจกหรือยิ่งเปลี่ยนกระจกตาซึ่งโอ้คนไข้มีแต่มาแล้วก็แบบยิ้มแล้วก็ขอบคุณกับเราอะไรอย่างเงี้ยทั้งคือซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของงานเรามันเลยมีความสุขอืม
อืมอ่า อืม อืมก็คือ มันเป็นคนไข้ที่มาแล้วก็มีแต่ดีขึ้น
ใช่มันไม่ใช่ว่าแบบ
ถูกไหมไม่ใช่ ปลายทางที่ทรงกับซุดอะไรเงี้ยเออ
ใช่ หรือโรคที่มันไม่หายก็ไม่ใช
อ่าใช่งั้นมันก็จะค่อนข้างงั้นสุขภาพจิตค่อนข้างดี
่ ใช่ดีดีอืม
แล้วถามว่าเครียดไหมคือน้องหลายคนกังวลว่าเครียดกับฟ้องร้องมันสูงไหมเอออันนี้ฝั่งนี้สูงไหม
อ่า โอเค ความเครียดมันมีอยู่บ้างนะคะเวลาเราทำผ่าตัดอะมันอาจจะเครียดไม่รู้ตัวเพราะว่ามันต้องใช้สมาธิสูงมากเวลาที่เราผ่าตัดแต่ว่าเวลาเราผ่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าเคสแบบเนี้ยเป็นเคสยากหรือเคสง่าย
อืม
เรารู้ความสามารถของเราเรารู้
อืม
limit กับเรื่องการฟ้องร้องเนี่ยเอาจริงๆพี่ว่าถ้าเป็นคนที่อยู่ในวงการผ่าตัดอะจะรู้ว่าเราดูแลคนไข้อะเราไม่ได้ทำเพื่อเงินไปทุกอย่างอะคือถ้าเราไม่ได้ทำเพื่อเงินเราคิดว่าเราจะดูแลเขาแบบญาติพี่น้องอะ
อ่า อ่าอ่า
เราเข้าใจเขาในแบบบริบทของเขาอะค่ะ
อ่า
โอกาสน้อยนะเพราะว่า
คือดูแลในกรอบจริยธรรมถูกไหมทำตาม
ใช่ถูก
guideline ทำตามโปรโตคอลถ้าไม่ทำเขาเรียกทำ
ใช่
malpractice คือไม่ดูแลคนไข้แย่ไม่โดนเออคือถ้า
อืมโอ้อันนั้นไม่รอด
malpractice มันโดนอยู่แล้วแต่ถ้าทำตามก่รอบตามกฎตามระเบียบอะตามข้อบ่งชี้
ใช ใช่ไม่ค่อยมีปัญหา
ไม่ค่อยมีปัญหาถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
อ่างานก็พอประมาณอ่ะทีนี้วันหยุดเราวันหยุดมีไหมจัด
ใช่ มี
วันหยุดมีนะคะเราขอแก้ความเชื่อว่าชีวิตหมอเนี่ยทำงานไม่มีวันหยุดเลยไม่จริงนะคะ
โอ้ยมันแล้วแต่คนไหมบางคนก็อาจจะไม่ได้แบบชอบพักมากก็อยากทำงาน
มันแล้วแต่คน อ่า
บางทีอย่างน้องๆเป็นหมอก็จะมีหมอที่อยู่ part ของรัฐบาลกับ part ของเอกชนซึ่งน้องรู้อยู่แล้วว่าเมืองไทย
อ่ารัฐบาล อ่า
part ของรัฐบาลเนี่ยเอาจริงๆรายได้จะไม่ได้เยอะนะ
อ่าได้ไม่เยอะ
ฉะนั้นแล้วเราก็อาจจะต้องอยากเลี้ยงดูครอบครัวเราเราก็ต้องทำงานเสริมนี่แหละไองานเสริมนี่แหละที่จะทำให้แต่ละคนแบบมีช่วงพักหรือไม่มี
อ่า อืม อ่า
เพราะว่าก็ เอาไงอะเหมือนก็เอาให้ตัวเองแบบอยู่ได้นานๆป่ะไม่ต้องมาเอาสุขภาพมาแลกอะ
อืม อืม
อืม
นะคะทีนี้อยากให้ยุ้ยฝากสมมติถ้าน้องอยากเป็นหมอตา
อืม
นะคะคำแนะนำระหว่างทั้งเรียนมปลายเรียนในโรงเรียนแพทย์หรืออะไรเพื่อจะเตรียมตัวเป็นหมอตามันต้องเตรียมตัวถูกไหมมันไม่ใช่ว่าเราจบปุ๊บจะได้เป็นโดยอัตโนมัติมันก็ต้องไปแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยคำแนะนำที่แบบยุ้ยอยากจะฝากน้องๆที่อยากเป็นหมอตาเนี่ยควรเตรียมตัวอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืม เอาจริงๆเนี่ยนะตั้งแต่เรียนนะคะมปลายหรือเรียนหมอเอาจริงๆอะ
อืม
น้องๆจะได้ข้องเกี่ยวกับตาน้อยมากนะน้องแทบจะไม่รู้อะไรเลย
อ่า ใช่
จริงๆแล้วถ้าอยากเป็นจริงๆอะ มันอาจจะไม่ได้ชอบทุกคนเพราะต้องเป็นคนที่ชอบ microsurgery
อ่า microsurgery ผ่านกล้อง
เราผ่าตัดผ่านกล้อง อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่ชอบทำอะไรเล็กๆถ้าแบบบางคนด้วยสรีระแบบเป็นผู้ชายตัวใหญ่อย่างเงี้ย
อ่า อย่างฉันอย่างฉัน
ก็อาจจะ
<laughs> อย่างฉันเลยเฮ้ยฉันก็ทำเล็กๆอยู่ฉันทำเล็กอยู่ที่เลเซอร์อยู่
<laughs> หมายถึงว่า ไม่อันนี้มันเล็กมากไงมันก็อาจจะแบบด้วยสรีระหรือให้ผู้หญิงไปแบบยกแขนยกขาบางทีก็อาจจะไม่เหมาะไงไม่ใช่ไม่ได้พี่ว่าอันที่หนึ่งเตรียมตัวนะไปลองอยู่กับคุณหมอที่เขาแบบทำจริงๆอ่ะเหมือนไป
อ่า เล็กมากใช่เล็กเล็กมาก อ่า
shadow อ่ะเป็นประสบการณ์ว่าเฮ้ยเขาทำอันเนี้ยมันเป็นงานที่เราชอบหรือเปล่าก่อน
อ๋อ อ่า
อ่ะ ถ้าน้องผ่านขั้นการคิดแล้วว่าชอบจริงๆเนี่ยนะพี่ว่าน้องก็ตั้งใจเรียนทำเกรดให้ดีเพราะว่าเอาจริงแล้วอ่ะในเมืองไทยอะค่ะเรื่องคะแนนก็ยังสำคัญแล้วของตาการแข่งขันมันสูง
อ่า ใช้เกรด อืม อ่าต้อง
เรียกว่าสูงมากเลยแหละด้วยความที่มันเป็นทุกคนก็รู้ว่าโอเคอย่างที่พี่บอกอะคุณภาพชีวิตดีรายได้ก็โอเคไม่ได้แบบเวลาพักผ่อนไม่มี
อ่าใช่ อ่า อ่า
คนไข้ก็แบบพูดมีแต่ดีๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเพราะฉะนั้น
ฉะนั้นแล้วการแข่งขันสูงมันจะเครียดตอนน้องจะเข้านี่แหละ
เกรดเกรดสำคัญมากเกรดสำคัญมาก
เออเกรดสำคัญ จริงๆก็ performance อีกอย่างนะ
ก็ มีคนเคยบอกว่าคณะแพทย์ไม่ได้ดูเกรดไม่ใช่ทุกสาขานะฮะสาขาที่ดูเกรดนะฮะแต่นี่การันตีนะ
มันเป็นส่วนหนึ่ง
เออสาขานี้ต้องใช้ทุนด้วยสาขานี้ต้องใช้ทุนบังคับใช้ทุนนะถ้าไม่ใช้ทุนมาครบอ่ะเรียนต่อไม่ได้
มันเป็นคะแนนส่วนหนึ่งใช่ ใช่
เออเหมือนอาจารย์บังคับเลยคือน้องต้องใช้ทุนให้ครบรัฐบาลให้ครบโดยใช้ทุนรัฐบาลให้ครบแล้วก็ต้องตั้งใจเรียนเกรดต้องดี
มันจะ อืม
performance ต้องขยันเลยเนาะ
ใช
ต้องขยันต้องแบบตั้งใจ
่ เอาจริงเป็นหมอก็คือเวลาไปใช้ทุนมันจะแบบขยันก็คือเราไม่ทิ้งคนไข้อ่ะ
อ่ารับผิดชอบ
เออใช่
อันนี้แนะนำไอ้อีกเรื่องหนึ่งอ่ะสุดท้ายเลยคำถามสุดท้ายเลยก่อนจะไปดูเลเซอร์กันจริงไปดูเครื่องเลเซอร์จริงๆคอนแทคเลนส์น้องใช้เยอะ
อืม อืม ถูกอ่ะ
น้องๆเดี๋ยวนี้ใส่คอนแทคเลนส์เยอะตั้งแต่คอนแทคเลนส์สายตา
อืม
คอนแทคเลนส์สี
บิ๊กไอ
big eye ถูกไหมดูแลยังไงคอนแทคเลนส์น้องใช้เยอะมากคอนแทคเลนส์คือมันคือแผ่นฟิล์มใช่ไหมที่แปะ
มันคือเขาเรียกว่าไซไฮซิลิโคนไฮโดรเจล
ซิลิโคนไฮโดรเจล
ที่แปะเข้าไปแล้วเปลี่ยนความโค้ง
เปลี่ยนความโค้งของกระจกตาเพื่อปรับค่าสายตานี่คือวัตถุประสงค์ดั้งเดิมของมัน
กระจกตาตามคอนแทคเลนส์ใช่ ใช่
ถูกไหมฮะ
ซึ่งเวลาแปะเข้าไปแล้วอ่ะกระจกตารับออกซิเจนจากอากาศภายนอกที่มี
อืม
21%อะไรเนี่ย diffuse เข้าไป
อ่า อ๋อ
คอนแทคเลนส์อยู่อ่ะมันก็เหมือนเป็นตัวหนึ่งชั้นที่บังไม่ให้กระจกตาได้ออกซิเจนเพียงพอแต่คอนแทคเลนส์รุ่นใหม่ๆก็พัฒนาดีขึ้นดีขึ้นนะคะ
อ่าอ่า
ฉะนั้นแล้วยิ่งรายวันอย่างเงี้ยใส่แล้วทิ้งเลยอ่ะก็จะไม่ค่อยเคืองเมื่อเทียบกับรายเดือน
อืม บา อ๋อ
ทีนี้เวลาใส่อ่ะให้ดีก็คือหนึ่งความสะอาดสำคัญมากมือเราต้องสะอาด
งั้น มือต้องสะอาด
น้ำยาก็คือเป็นน้ำยาที่เฉพาะของมันบางคนใช้น้ำเกลือน้ำประปาอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องน้ำยาเฉพาะมันต้องมีสารฆ่าเชื้อแล้วก็
ล้างคอนแทคเลนส์ ไม่ได้ อ่า
ใส่วันหนึ่ง8 ชั่วโมงไม่เกิน 12
ไม่เกิน ห้ามใส่นอน
ถูกอันนี้ติดเชื้อ
ห้ามใส่นอนอันนี้นะย้ำว่าห้ามใส่นอนคือใส่แค่แปะใส่เพราะตอนใช้สายตาพอจะนอนต้องถอด
อืม ใช่แล้วนอกจากนี้เลือกจากที่ที่ได้มาตรฐานอ่ะ
ไม่แนะนำใช่ไหมสำหรับไอ้คอนแทคเลนส์ตามตลาดนัดอย่างเงี้ยอันตรายใช่ป่ะ
เออมันก็ต้องเลือกที่มีคุณภาพ
ไอ้ที่เป็นขวดๆเงี้ยไม่ไหวนะอันนี้แบบแอบรู้สึกว่าคือคอนแทคเลนส์ขวดๆนี่ไม่รู้ผลิตจากไหนเลยนะอาจจะแบบว่าแถวเซินเจิ้นเลย
เออ
<laughs> คืออย่างเงี้ย
มันแตะตาเราไงมันอันตรายตาเราอ่ะ
เออใช่เพราะว่าพวกเนี้ยถ้ามันติดเชื้อ
อืม
กระจกตามันไม่มีเลือดมาเลี้ยงให้มันติดเชื้อง่ายติดเชื้อปุ๊บมันขุ่นเลยถูกไหมยุ้ย
ถูกเพราะว่าเวลามันพยายามจะฮีลอ่ะมันจะพยายามจะรักษา
อืม อืม
มันจะแบบเม็ดเลือดขาวมาสร้างคอลลาเจนใหม่
อ๋
มันเลยขุ่นมันจะไม่เหมือนเดิม
อ ซึ่งเสียเลย
ใช่
ต้องรอปลูกถ่ายเลยนะ
มันไม่ได้ปลูกถ่ายได้นะหมายถึงว่าถ้าบอกว่าเปลี่ยนนะใช่แต่ว่าเปลี่ยนก็ความเสี่ยงเยอะ
เออมัน เปลี่ยน อ๋อ
คือถ้ามันไม่ได้เป็นแผลเป็นเยอะเราก็ไม่ทำหรอกมันได้ไม่คุ้มเสีย
แต่มันก็จะขุ่นแต่มันก็จะขุ่นไงเพราะฉะนั้นก็ไม่คุ้มเพราะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองดีๆ
ใช่ บางคน ใช่
นะคะเนาะโอเควันนี้ก็แบบได้เยอะเลยเนาะ
อืม อืม
วันนี้เห็นไหมวันนี้ได้ไขแบบโลกของหมอเขาได้เปิดหน้าต่างไปที่แบบโลกของหมอตาเลยคือพี่ว่ามันเป็นอาชีพในฝันของน้องหลายคนเลยอะ
เออจริงเป็นอาชีพที่ดี
เด็กหลายคนคือเดี๋ยวนี้ต้องยอมรับว่าน้องอะไม่ได้มองแค่จะเป็นหมอนะมาถึงเราคือแบบปักธงแล้วว่าเฉพาะทางนี้ค่ะพี่อะไรเงี้ยซึ่งพี่ว่าน้องจะเห็นมุมมองของหมอมากกว่าที่เราเคยได้ยินว่าหมอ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 เงี้ยพี่ว่าอันหมอตาเป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีแล้วก็เป็นความฝันที่ดีแหละแล้วก็วันนี้มาเจอตัวจริงละถูกไหมคะนะคะถ้าสมมติวันหนึ่งน้องติดคณะแพทย์ไปเรียนกับพี่ยุ้ยก็พี่ยุ้ยใจดีมากนะคะพี่ยุ้ยใจดีมากใจดีกว่าพี่อ่ะใจดีกว่าพี่
อืม
<laughs> นะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนจบวันนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูเครื่อง
อืม
ว่าเครื่องหน้าตาเป็นยังไง Excimer หน้าตาเป็นไงอะไรนะ193 นาโนเมตรเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
อ่ะโอเค
น้องคะตอนนี้นะคะหมอยุ้ยก็พาเราอยู่หน้าห้องผ่าตัดเลสิกแล้วค่ะ
ใช
นะคะเราจะเข้ากันไปนะแต่ก่อนเข้าเนี่ยก็ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยเนาะก็ต้องใส่หมวกคลุมผมใส่เสื้อคลุมให้เรียบร้อยนะคะเปลี่ยนรองเท้านะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันหมอยุ้ยเชิญนำทางเลยค่ะ
่ ไปเลยค่ะ ถ้าสมมติคนไข้เข้ามาเนาะเราก็จะ ถ้าน้องๆได้มานะคะมาเราก็จะมีบริเวณที่
อ่า
อันนี้เป็นห้องเปลี่ยนชุดเจ้าหน้าที่
อ๋อเปลี่ยนชุด
คนไข้เข้ามาไม่ต้องเปลี่ยนชุดใส่ชุดแบบนี้
คนไข้ไม่ต้องเปลี่ยนชุดให้เปลี่ยนชุดอย่างนี้
มาเวลาเข้ามาปุ๊บอาจจะต้องมา ล้างหน้าก่อน
อ
มีล็อกเกือร์เก็บของ
ม
แล้วก็ก่อนผ่าตัดเนาะเราก็จะขึ้นมาหยอดยา
หยอดยาชา
ขึ้นมาเตรียมโอมียาชายาฆ่าเชื้อยาหดเส้นเลือด
ยา อ๋อยาชา อืม
เราก็จะมารอที่ห้องตรงนี้ค่ะเป็นห้องหยอดยา
หยอดยา
ดูสิของเราก็ นั่งคุยกับเพื่อนๆไปก่อนใครตื่นเต้นอะไรก็คุยในนี้ก็จะมี
อ่า
กล้องเอาไว้ตรวจหลังจากทำเสร็จเนี่ยค่ะก็รอหยอดยาเนาะ
อันนี้คุ้นๆนะ ถ้ามีอ่างก็คือพร้อมนวดเท้าเหมือนแบบนวดเท้านวดฝ่าเท้าอะไรอย่างเงี้ยคุ้นๆนะ
ทำไม ปกติมีผ้าห่มมีหมอนอะไรให้ด้วย
คุ้นๆนะ ดีเลยนะถ้าหลีไฟหน่อยก็คือหลับ
ใช่ส่วนใหญ่ก็คือหลับรอ
หลับ หลับเราเพราะหยอดตามันแสบเหมือนกันเนาะ
หยอดตาแป๊บเดียวแต่ว่ากว่าจะรอถึงคิวตัวเอง
อ๋อรอถึงคิว คนไข้เยอะคนไข้เยอะคนไข้เยอะ
ใช่นี่อันนี้ก็จะเนี่ยนั่งคุยกันเดินออกมาก็จะธรรมดาเลย เป็นยังไงบ้าง แล้วก็คุยกัน แล้วก็เข้าไปทำคนต่อไป นี่จะเป็นห้องเลเซอร์จริงๆแล้ว
ห้อง
นี่ห้องผ่าตัด Excimer Laser นี่ค่ะ เข้ามาได้เลย
นี่คือเครื่องนะคะ
นี่คือ Excimer Laser 193 นี่แหละ เครื่องนี้น่าจะ 20 ล้าน
20 ล้าน
ใช่
น้องคะ
เครื่องนี้
เครื่องนี้20 ล้านนะคะ
ใช่
ขอรูปหน่อยได้ไหมคะ
เรามาดูที่หน้าจอ เนี่ยค่ะ คนไข้เข้ามาก็จะนอนหัวอยู่ฝั่งนี้ นี่ก็คือบริเวณที่หมอผ่าตัด
อันนี้เพื่อนไม่ต้องไปนอนเป็น subject ใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
เพื่อนไม่ต้องนอนนะ เพื่อนไม่ต้องนอนนะ
นี่ก็จะ
ดูหน้าจอดูหน้าจอกัน
คีย์ข้อมูล
นี่คือตัวเครื่องมองนี้ด้านนี้เลย
ใช่จะเป็นคีย์ข้อมูล เนี่ยเลเซอร์อ่ะอยู่ในเนี้ยอีเครื่องใหญ่ๆเนี่ยมันขยับไม่ได้นะ แล้วอะไรเครื่องเนี้ยค่ะ การทำเลสิกต้องเป๊ะมาก เพราะว่าเครื่องเนี้ยต้องเปิดแอร์ให้มันตลอดเวลา มันมีอุณหภูมิและความชื้นที่พอเหมาะ ซึ่งทางศูนย์เราต้องเหมือนแบบคุมเพื่อที่ให้เครื่องเนี่ยมันทำงานแบบแม่นยำใช่ นี่ก็คือส่วนของ Excimer ถ้าวิเวียนทำ PRK ก็มีแค่เครื่องนี้ อันนี้จะเป็นเครื่องอย่างให้ดูอันนี้จะเป็นไอตัวที่บอกว่าเป็นเครื่องสไลด์แฮมอ่ะ
เครื่องสไลด์แฮม
ของจริงคืออันนี้นี่อันนี้แต่ยังไม่ได้ต่อประกอบให้เรียบร้อยนี่ก็จะเป็นตัวเครื่องเปิดเขาเรียกว่า microkeratome
microkeratome
อันนี้คือ HBK ซึ่งมาจากฝรั่งเศสนะ ความแม่นยำสูงมาก เอาจริงๆ ถ้าในคนตาปกติเนี่ยไม่ได้แย่เลยถือว่าดี
ก็คือตัวนี้
ใช่
เครื่องไกลนี่คือเครื่องใช้ในการตัด
ใช่
แล้วก็นี่คือ Excimer
ใช่ อย่างที่บอกเครื่องต้องมีแอร์ต้องมีเครื่องดูดความชื้น ถ้าความชื้นไม่ได้ก็คือทำไม่ได้นะ
ความชื้นไม่ได้ก็ต้อง
maintain เป็นเครื่องที่ต้องมี maintenance ซึ่ง maintenance ค่าใช้จ่ายหลายปีก็สูงประมาณนึงเหมือนกัน ใช่ค่ะ จริงๆ ในส่วนห้องเลสิกก็เท่านี้ทำต่อคนนี่ประมาณ 15 นาทีเองมั้ง คือเดินเข้าออกเข้าออก
คือมันเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงอ่ะมันใช้เวลาทำไม่นานหรอก
แบบ
แต่ว่าเครื่องมันยิ่งใหญ่อลังการมากประมาณนี้นะคะ 20 ล้านแล้วเราจบกันแบบ session นี้กับการยืนคู่เครื่อง 20 ล้านนะคะ แล้วก็อันตาสอง
ใช่แล้วนี่แหละผ่าตัดใช้กล้อง
โอเคค่ะก็เดี๋ยวไปจบงานกัน
โอเคค่ะ
ก็วันนี้นะคะขอบคุณมากเลยแก
สนุกมาก
วันนี้ต้องขอบคุณมากเพราะว่าพี่กับพี่ยุ้ยอ่ะคุยกันทางออนไลน์ แล้วก็ไม่ได้เจอหน้ากันมา 10 ปี เพราะว่าต่างคนต่างมีภารกิจนะแล้วเขาก็ไปเรียนต่อเพิ่งกลับมาอะไรเงี้ยแต่วันนี้คือยุ้ยก็แบบอุตส่าห์แบบเสียเวลามา คือน้องรู้แบบว่าการจะนั่งสัมภาษณ์หมอผู้เชี่ยวชาญแต่ละคนอะเวลาเป็นเงินเป็นทองเพราะฉะนั้นพี่ยุ้ยสละเวลาให้พี่ก็ขอบคุณมากของั้นพี่เป็นตัวแทนน้องๆนะคะเอาของขวัญ
ขอบคุณมากค่ะ
มาแต่ว่าให้ยุ้ยนะก็น้องๆขอบคุณมากแบบขอบคุณกับทุกอย่างที่ยุ้ยสัมภาษณ์วันนี้ให้คำแนะนำเลยเพราะว่ามันเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆหลายคนที่แบบอยากเป็นหมอตาเลยแหละ
ได้ถ้าน้องๆแกคนไหนที่จะมาแข่งนี้จริงๆจะลองปรึกษาก็ได้
ได้ นะคะแล้วก็ สนใจทำเลสิกก็เพจอะไรนะ
เลสิกหมอยุ้ยค่ะ
เลสิกหมอยุ้ยนะคะคุยพี่ยุ้ยได้เลยนะพี่ยุ้ยใจดีมากนะคะ โอเคค่ะ